สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M7040 มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น M7040 มีไบมีดและมีหน้า แล้วก็มีผานหกด้านหลังนะครับนะ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทครับยางหน้าสวยดียางหลังก็พอได้ครับ นะครับ เกียร์อยู่ด้านบนครับตัวนี้นะ ราคา 395,000 บาทยังต่อรองได้สะดือก็ไม่เคยผ่านกันครับตัวนี้ครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอพอร์เตอร์สาขาที่ 3 ตั้งอยู่ปั๊มบางจากนะครับ ที่นี่เรามีรถให้เลือกมากกว่า 80 คันครับ ไปเลย หน้าไวครับ หน้าไวครับ 395,000 บาทส่งฟรีให้ 300 กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับ 390,000นะครับนะ 390,000 บาท เลย ทะเบียนพร้อมทุกคันนะครับมีทะเบียนพร้อม ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับจ่ายค่าอะไรข้าวปลาหน่อยข้างบ้านนะอีกรอบนึงครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับพ่อ